เปิดตัวยิ่งใหญ่สุดครับ เก้าจุดเก้า Rasland Paini Beyond Style Beyond Performance ที่โฮมสุขภัณฑ์เชียงใหม่ครับ โฮมสุขภัณฑ์เชียงใหม่ร่วมกับบริษัทชาญไพบุญเทรดดิ้ง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ชับจัดงาน เก้าจุดเก้า Rasland Paini Beyond Style Beyond Performance ครับ เป็นการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่แบรนด์สุขภัณฑ์ชั้นนำที่จะขนทัพสินค้าใหม่ล่าสุด สินค้าคอลเลคชันพิเศษ และสินค้าราคาลดพิเศษให้คุณได้เลือกช็อปด้วยความสุดคุ้ม โดยมีคุณนพ อนุรุตเนตรศิริ กรรมการผู้จัดการบริษัทโฮมสุขภัณฑ์จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคุณ คุณวิน ชาญชนะไพบูลย์ครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทชาญไพบูลย์เทรดดิ้ง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จำกัด และคุณสันธยา คชสารมณี ประธานกรรมาธิการสถาปนิกล้านนา เป็นประธานร่วมกันเปิดงาน ท่ามกลางแขก บุคคลสำคัญและก็สื่อมวลชนที่เข้ามามากมายในเตื้อนี้ครับ ที่โฮมสุขภัณฑ์เชียงใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นแห่งแรกที่ประเทศไทย เปิดตัวคอลเลคชันใหม่ของไพนิแบรนด์ก๊อกน้ำที่กล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งาน มีอยู่มากว่า เจ็ดสิบ ปีครับ วันนี้ไพนิกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยสินค้าใหม่ยกเซ็ต ทั้งก๊อกน้ำ ก๊อกยืนอาบ ก๊อกลงอ่าง ก๊อกซิงค์ล้างจาน ฝักบัว rain shower สายฉีดชำระ ท่อน้ำทิ้ง สะดืออ่าง stop valve จัดเมื่อคุณได้สัมผัสสินค้าเป็นเตื้อแรกครับ เปิดตัวโฉมใหม่ของบูธ Rasland สินค้า ห้องน้ำที่ครบครันทั้งดีไซน์และฟังก์ชัน โดยนำคอลเลคชัน flagship และสินค้าเรือธงมาให้คุณได้เลือกสรรครบเครื่องทุกเรื่องห้องน้ำที่คุณต้องการครับ โดยบริษัทชาญไพบูลย์เทรดดิ้ง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จำกัดก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยคุณชาญชัย ชาญชนะไพบูลย์ด้วยความมุ่งมั่นที่อยากจะเห็นคนไทยเนี่ยได้ใจสุขภัณฑ์ระดับมาตรฐานสากล แม้ว่าจะเริ่มต้นด้วยการทำธุรกิจภายในครอบครัว เป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้าอย่างเป็นทางการครับ ไม่ว่าจะเป็น ไพนิ Aquaflex Shell Flora Heka เป็นต้นครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ตกแต่งน้ำห้องน้ำแบรนด์ Rasland และ Benn ที่กำลังได้ความนิยมในไทย ปัจจุบันชาญไพบูลย์เป็นผู้นำเข้าสุขภัณฑ์ และก็อุปกรณ์ตกแต่งห้องน้ำมาตรฐานสากล จำหน่ายสินค้าผ่านตัวแทนกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ และกำลังเติบโตในหลายประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษภายในงานครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สามสิบ กันยายนนี้ครับ สินค้า Clearance Sale เนี่ยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าชุดโชว์ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าขายดีลดเพิ่ม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สินค้าลดแรงพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าราคาพิเศษเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท ซื้อสินค้านาทีทอง เก้าสิบเก้า บาททุกชิ้น และโปรโมชั่นสุดพิเศษ สินค้าซื้อสินค้าครบทุก ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งใบเสร็จครับ ลุ้นรางวัลใหญ่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าวดิจิตอล ไมโครเวฟ พัดลมตั้งโต๊ะ และทีวีขนาด หกสิบห้า นิ้ว พิเศษเฉพาะที่โฮมสุขภัณฑ์เชียงใหม่ที่เดียวเท่าอัน